เมื่อตี้เราได้เป็นลมแดดตายดับแนวอีกเช่นเคย แล้วก็เหลือบ่าวดูเมกทูโกรสูตรสองไว้คนเดียว มาดูซิว่าคลิปนี้จะแจ้งเกิดเขาได้หรือไม่ ไปเบิ่งกับพี่น้อง
ประมาณนี้
เหลือตีมันละมั้ง
ไหวไหวไหว ดูเมกระวัง
มันมันมันเขาหลังมัน
ไอ้ซูแบบมีปืนไง
เอาเลยเอาเลย ที่ลอยทางด่างมัน
อ้าวอ้าวอีฮานี่เอาดูเมก
เอ้าซ้ำซ้ำซ้ำ
ไอ้มันมันอยู่มันอยู่โกเสาไฟเอาไปละ
มาแล้วรถมาแล้ว
ต่อไปอ่ะ
โอ้ยบ่ไปเอ้ยวงใหญ่วงได้นอนเมียบแมงอยู่นี่ก็ได้เอาดับกันทั่วเขา บาบักนี้อยู่นอกบอกข้างล่างผู้ใดนะ อีบักนี้อยู่กับไอ้พวกเขียว
สามตีแล้วมั้ง
โอ้โหไม่
ตีสามตีเลยบ่
สามตีสามตีเอาเอาเอาดับเอาสวยที่ดึงตกมาแล้วดูเวกนอนแมงถางอะไรทั่ววะ
เอ้าแล้วแล้วสองสองบันหนึ่งหนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่งแล้วดูเวก
นี่นี่เหลือแต่บักอันนี้แล้วเหลือแต่บักนี้
เหลือไอ้พวกเขียวนี่ไอ้พวกเขียวนี่
ไฟ ยิงไปเลยมันสอดอยู่ปืนน่ะยิงไปโลด
นี่ทะลุทะลุไอ้วะทะลุไอ้วะ
ยิงไปโลดยิงซาวไปโลด
ทะลุไอ้วะทะลุไอ้วะ อีห้านั่นไห้แล้วทะลุไอ้วะเออเออมันมันอยู่หลืบเสาไฟนะเออมันมันอยู่ใต้เสาไฟเอาละจังหวะนี้ดูเมกทูโกรับสูตร
<laughs>
สองยังไงฮะเอาจะทำยังไงไม่อยู่รอเสาไฟอีห้าเนี่ย
ไป
มันยานแล้วมันยานแล้วอีห้าเนี่ยยานแล้ว
ยิงเห็นนี่ว่ากิ้งกิ้งไปกันกิ้งระเบิดไปก่อน กิ้งแต่มันบ่กล้าออกมาเขาจังแลนเออไป
จังหวะนี้ครับดูเมกทูโกมาแล้วอีห้าเนี่ยมันจ้าเอ๋หรือเปล่าเอาไอ้ยิงทะลุไอ้วะวะเฮ้ยจ้าเฮ้ขี่ตะแล่โพตะแล่โพอันเนี้ยดึงหัว
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออสิตายแล้วเอาอี
สวย
เอาเลย
บาเลียนอีบาเบอร์ปืนอันนี้เฮ้ยสอดบ่สอดอีห้าเนี่ยเป็นบ้าแล้วบ่ดิเอามันพันใหญ่อยู่ดูเวกใส่บอบบี้
สไลด์สไลด์สอดสไลด์สอด
บักคาร์ดเอ้ยปึ๊บ
เอา
บัวไอ้ดูเบกทูโกครับจังหวะนี้
ยิงสอดไปเลยสไลด์มันสอดอยู่
เขาได้ยิงเปิดสะโคไปเออมันอยู่หลังโกบกอีฮาบอกเสด็จหน่อยนึงวะน่ะเฮ้ยมีระเบิดเหรอปะน่ะ อืมยิงไว้ก้อนละสอดบ่สอดก็ เออไหวก้อนละจังหวะนี้เออ
สอด
เอาพันยาใส่วะโอ้ยอีฮาเนี่ยบอกไหวพันยากูอ้อมก้อนนู้นน่ะบอกอีฮาเนี่ยบอกไหวพันยาอ้อมก้อนเออมาแล้วใจอีวะน่ะ ใจเอ๋มันเข้าไปหกสิบเอาเดี๋ยว
ตามหัวมัน
เออหัวของหัว
ให้เก็บครับจังหวะนี้น้องบึงน้องบึงได้เสด็จครับอีบึงแบบแมวเอ้ยแมวก็
เนี่ย
มันเสียบอะโอ้มันมันมันเสียเปรียบมันเสียเปรียบวงบีบมัน
คือเป็นแต่ย่านแท้บักค่านี่มั้งนะ อืม มันเสียเปรียบแล้วบึงบอกฟังนั่นก็บอกว่าจากไหนแมวเอ้ยวะ
ยิงดักเลยเฮายิงดักเลยมันออกมาอยู่
เออ
เออ
แล้วล่ะ
เออเมื่อไรอีบึงบอกตื่นแล้วว่าไอ้นี่ก็เป็นแต่ญาติแต่หัวบักนัดพ่อเนอะ
ปืนปืนมัน เอพีหามันยิงไกลกว่าเฮาเอพีหายิงไกลกว่าเฮา
จังหวะนี้ยังไงต่อครับดูเบกทูโกมันอีฮานบอกว่า
เอามัน
เอา
ให้เป็นแต่ญาติหลายไอ้นี่พ่อวะอ๋อคือถึงแมวเลยใจเย็นใจเย็นเฮ้อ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 
ได้เลย